เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะฮะทดแทนเครื่องเล่นเดิมที่เสียไปนะครับของ Mitsubishi อ่า Pajero Sport คันนี้นะฮะก็เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ <coughs> จะเป็นเครื่องเล่นเดิมแล้วก็หน้ากากเดิมนะฮะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ออปชั่นเดิมก็จะยังอยู่นะฮะเพราะว่าเราใช้ปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะไม่ทำการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อ่านะฮะ ต้องถอยครับโอเคนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องสามร้อยสิบองศาเวลาถอยครับอันนี้ก็คือจอดชิดนะครับเซ็นเซอร์ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับอ่า นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ control พวงมาลัยใช้ได้หมดนะฮะ เออนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า อ่า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะมาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว กล้องรอบคันนะครับกล้องถอยนะฮะ นี้ เราก็จะใช้หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ทำการตัดต่อสายไฟทั้งสิ้นเพราะว่ารถลูกค้าเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็มีจอเพดานนะฮะตอนนี้กล้องถอยเบื้องต้นก็ขึ้นอยู่นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ผมทำการเชื่อมจอเพดานด้วยนะฮะ โอเคไม่สามารถ test ได้นะเพราะว่าหน้าจอลูกค้า touch screen ไม่ได้นะฮะเบื้องต้นก็นะครับประมาณนี้นะครับของใหม่ก็จะเป็นจอเก้านิ้วนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นเล่น YouTube ฟังเพลงดูแบบได้นะฮะเอาไว้ ดูเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งกันครับ